รู้หรือไม่ว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของคุณนั้นมีผลขนาดไหนต่อสุขภาพกายและใจของคุณ ในทางการแพทย์เริ่มมีการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างลำไส้กับสมอง หรือ gut brain axis มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันมีความสำคัญยังไงล่ะ เรามักจะนึกว่าสมองเป็นนายใหญ่ที่สั่งการร่างกายของเรา แต่รู้หรือไม่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารสื่อประสาทที่สมองใช้งานอยู่นั้นถูกผลิตขึ้นจากลำไส้ และส่งขึ้นไปให้สมองใช้งาน ลำไส้จึงถือเป็นสมองที่สองของมนุษย์ ที่นอกจากจะทำงานได้ด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องให้สมองมาสั่งการแล้ว ในทางกลับกัน ลำไส้อาจจะเป็นนายใหญ่ที่แท้จริง ที่สามารถควบคุมการทำงานของสมองอีกต่างหาก สมองในลำไส้ของเราประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทมากกว่า ห้าสิบ ล้านเซลล์ ถือเป็นระบบประสาทขนาดใหญ่ที่เรียกว่า enteric nervous system ที่ประกอบด้วยเซลล์ประสาทจำนวนมาก เป็นรองเพียงแค่สมอง แต่มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ประสาทที่ไขสันหลังซะอีก และนอกจากนั้นยังทำงานเป็นอิสระจากการสั่งงานของสมองอีกด้วย แล้วเจ้าจุลชีพเล็กๆจำนวนมากในลำไส้ของคุณล่ะสำคัญยังไง ร่างกายของเราทุกคนเป็นบ้านของจุลินทรีย์หลายล้านล้านเซลล์ จุลินทรีย์บนผิวหนัง ช่องปาก ลำไส้ ตลอดจนซอกหลืบต่างๆของร่างกายเหล่านี้ รวมเรียกว่า microbiota เชื่อหรือไม่ว่าจำนวนเซลล์และ ดี เอ็น เอ ของเจ้าผู้อาศัยตัวจิ๋วเหล่านี้รวมกันแล้ว มีจำนวนมากกว่าจำนวนเซลล์และ ดี เอ็น เอ ของร่างกายของคุณเองซะอีก แล้วตกลงใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่เนี่ย จุลชีพเหล่านี้ทำประโยชน์มากมายกับร่างกายและความปกติสุขของพวกเรา ทั้งทำหน้าที่ผลิตวิตามิน สอนระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อก่อโรค ควบคุมการย่อยและดูดซึมอาหาร รวมไปถึงการควบคุมการสังเคราะห์สารสื่อประสาทต่างๆ เจ้าจุลชีพพวกนี้ทำงานแบบเงียบๆ แต่มีบทบาทสำคัญต่อร่างกายของคุณอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นหากเราดูแลระบบย่อยอาหารได้ไม่ดี ตามใจปาก กินแต่อาหารแย่ๆ หรือกินยาปฏิชีวนะบ่อยๆ ระบบลำไส้ของเรานี่แหละจะทำให้ชีวิตเรามีปัญหา ตั้งแต่ระบบย่อยอาหาร ท้องอืด ท้องผูก ท้องเสีย เกิดความเครียด อารมณ์ไม่ดี นอนไม่หลับ เป็นภูมิแพ้ อ้วนง่าย และอาจพัวพันไปถึงอาการและโรคเรื้อรังต่างๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน probiotics เป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กชนิดดี ที่พบมากในอาหารหมักตามธรรมชาติ เช่น นมเปรี้ยว โยเกิร์ต กิมจิ มิโซะ น้ำคีเฟอร์ ผักดอง ถั่วเทมเป้ น้ำแอปเปิลไซเดอร์ หรือคอมบูชา เป็นต้น ซึ่งเจ้าเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีนี้จะเข้าไปอาศัยอยู่ที่บริเวณผนังลำไส้ คอยช่วยผลิตสารต่อต้านหรือกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ดีชนิดอื่นๆ ปรับสมดุลลำไส้และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย จุลินทรีย์พวกนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ จำนวนมหาศาลและให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ดังนั้นทางที่ดีเราจึงควรทานอาหารที่มีเชื้อจุลินทรีย์ให้หลากหลาย และเติม prebiotics เช่นผักผลไม้สด ไปเป็นอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้ให้อยู่กับเราไปนานๆ